ครับพี่น้องครับสวัสดีครับอ่าสำหรับวันนี้ก็ นะครับอ่าที่แรกที่จะพาไปก็เป็นวัดแชกงหมิวนะครับ อ่า อ่าเป็นที่ สำหรับสายมูนะครับสายมูเนี่ย อ่าต้องต้องต้องร้องอ๋อเลยนะครับคำว่าแชกงหมิวนะครับวัดแชกงหมิวที่ฮ่องกงนะครับวันนี้ผมมาถึงที่นะ เดี๋ยวเราจะนำ อ่าเพื่อนๆพี่น้องนะครับเข้าไปข้างในในวัดนะครับคนไทยเยอะครับมีภาษาไทยด้วย สวัสดีครับ นี่คือป้ายวัดแชกงหมิวนะครับ ที่ทุกคน ศรัทธาเลื่อมใส นี่ครับ ที่คนน้อยนะครับ นี่ครับแชกงหมิว อ่าเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของอ่าสายมูนะครับ มาถึงวัดแล้ววันนี้นะครับ วัดแชกงหมิวนะครับ คนมาไหว้ก็มีแต่ความโชคดีมีโชคลาภนะครับ ตรงนี้ใครมาหมุนตรงนี้ก็ถือว่าโชคดีนะครับอ่าหมุนปุ๊บ นี่ แชกงหมิวนะครับ ตีสามครั้งครับหนึ่งสองสาม แชกงหมิว เป็นที่สักการะ ของสายมู ขอให้มีแต่โชคลาภเข้ามานะครับ